สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มคนนี้รับเล่น MV ที่แตงโมเคยเป็นนางเอกเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมแน่นอนครับว่าไม่มีใครไม่รู้จักทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดอีกหนึ่งคนที่ลุกขึ้นสู้เพื่อความยุติธรรมของแตงโมนิดาที่ยังคงหาหลักฐานว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือหรือไม่การเสียชีวิตครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุจริงหรือไม่โดยทนายตั้มมักเคลื่อนไหวถึงคดีนี้ผ่านเฟซบุ๊กอยู่บ่อยครั้งล่าสุดเจ้าตัวได้รับเล่น MV อดีตที่แตงโมเคยเล่นเป็นนางเอกซึ่งการรับครั้งนี้เป็นพระเอก MV แบบไม่รับค่าตัวเพราะจะนำไปบริจาคโดยเจ้าตัวเผยว่าเมื่อวันก่อนได้รับการติดต่อจากพี่ฟองเบียร์เจ้าของค่ายเพลงมีเรคคอร์ดว่าอยากให้มาเล่นมิวสิกเพลงที่พี่แดกร็อกไรเดอร์ร้องตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะรับหรือไม่รับดีแต่พี่ฟองเบียร์บอกว่าน้องแตงโมเคยเล่น MV เขาเมื่อหลายปีก่อนพร้อมส่ง demo เพลงมาให้ลองฟังผมฟังเนื้อหาแล้วมันเหมือนในตอนนี้ที่พวกเรากำลังทำกันอยู่คือเรียกร้องความยุติธรรมอยากให้เจ้าหน้าที่ทำงานอย่างตรงไปตรงมาอย่าเกรงอิทธิพลใดๆแต่ยิ่งเรียกร้องยิ่งเหมือนเป็นเส้นขนานระหว่างชีวิตจริงกับความยุติธรรมผมจึงรับเล่น MV เพลงนี้และผมคิดว่าเพลงนี้แทนใจใครหลายๆคนในตอนนี้ยังไงรอฟังกันนะครับปรอค่าตัวผมจะนำไปทำบุญเพื่ออุทิศเป็นส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่น้องแตงโมทั้งหมดครับท่ามกลางชาวเน็ตปรบมือชื่นชมและรอชมให้กำลังใจทนายตั้มจำนวนมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ